โอ้ ใหญ่ซะด้วย โอ้ มี เห็นแวบๆใสๆ เรียบร้อย เอ้ามีเฉย เอ้าอันนี้ก็ใช่ นี่ ดูนี่รูปู โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะปามา จอมเบ็ดปลาลาดนะครับนี่ครับ เหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดกันจอง สามารถหูดได้นะครับ นี่ครับ หูดเธอตะขอไว้ตรงปลายได้ครับ นี่โอเคเดี๋ยววันนี้เรามารุ่นครับ ดำจอมปลากระทิงนะครับ โอเค แถวนี้หูยังเยอะครับ แต่ว่าเจอหัวสักหัวเลย
กินละ แต่ผมหัวตัวน้อยตัวใหญ่ครับ โอ้งามเลยครับตัวนี้ โอ้ มาแล้วครับตัวแรก โหตัวงามๆเลย โอเค ตัวแรกของปีนะครับตัวนี้ โหยังแจมครับ ใสงามๆเลยครับ ปลากระทิงนี่ ถ้าดามจอมเนี่ยมันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆครับดูครับ โอเคตัวแรกของปีครับ แถวนี้มันน่าจะมีอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลองซูมแย่ทั้งผิวๆอยู่ด้วยครับ อ๋อกิน นะครับ กินนี่นะครับหูตื้นๆนี่เลย นี่ หูเดียว ของเดียวสองตัวเลยนะครับ หนึ่งตัวครับ มันซ่อง่ายครับถ้าจอมเอาไว้ โอเคทำตัวนะครับ เก็บก่อนยังผอม ทำไมปลาลาดเดี๋ยวนี้มันผอมจังเลย
เจอหูนี่หูนะครับแต่มันมาหันหัวนะครับ รู้สึกว่าปีนี้นี่เริ่มต้นนี่บ่ค่อยหันหัวปลาครับ นี่ แต่หัวกุ้งนี่มันจะกินจะได้ดิ เพราะผมอยากได้ปลาน้อยเลยแต่ผมยิงมาโดนครับ กุ้งนี่บางทีกินยากเกี่ยวยากครับ เรียบร้อย
โอ้โห ใหญ่ซะด้วย โอ้ หัววัวโพนะครับไปดูไส้ ยังเอื้อน โอ้ ยังไงครับตัวนี้ โคตรแจ่มเลยครับ โอเคครับหนึ่งตัวครับ โอ้ยเหยื่อกุ้ง โอ้ตัวคนใหญ่ ผมเจอโพรงข้างใต้นี่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า ผมจะลองแย่ดูเฉย แต่น่ามีมาเลยครับ ตัวเราไม่จม โพรงใหญ่และลึกมากเลยครับ สุดกันแล้ว สุดมือผมแล้ว แขนซุกได้เลยอ่ะโอ้โห เต็มนี้อ่ะ ถ้ามีตัวนี่มันขวาบเลยครับ ถ้ามีปอดสังแงะผมยังแปลกใจเลยไอ้พวกนี้ โอ้โหมี สวัสดีพระอาทิตย์ แหมจะเป็นใจเลยเกิดแดด หาดูอื่นต่อ เจอตัวนี้หนึ่งตัวแล้วครับ ไซส์แจมเลยครับ กินละ อ้าว โห ลุ้นครับ โหลื่นหมดแตะ เดี๋ยวเพื่อมีตัวอื่นอยู่ครับ เดี๋ยวโหรุดเฉย โอเคพี่จ๋าเดี๋ยวหาดูตัวใหม่ครับ โอเค เจอตัวใหม่นะครับ เฮ้ยหนาวครับ กินแล้วครับ ผมว่ารอบนี้จะบรรลุนะครับ นี่บรรลุนะครับ โอ้ เมื่อกี้รุดครับ โอเค แฮมหนึ่งตัว อันนี้คือน้ำจอมนะครับมันจะมีตัวน้อยเลยนะครับ ใส่มันจะงามๆหมดเลยครับ โอเคครับ หนาว เก็บปลา ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เมื่อกี้มันโผล่มาแต่หางครับตัวนี้มันโผล่หัวละ เรียบร้อย โอเค ครับดึกตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย เจอมันก็เจอได้แหละครับ เนี่ยเวลาดำจมอ่ะ มันจะเจอตัวใหญ่ๆครับ โอ้น้ำใสๆ เห็นหัวชัดๆเลยครับตัวนี้ โผล่หัวมาเลย มันมีอยู่ตรงนี้แหมหูหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับหูตะกี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวก็ มันจะบอกมีได้จะได้ สรุปมีตัวนะครับ แหมหนึ่งตัวครับ โหใกล้ๆกันเลยครับ โอ เค เวลาเจอก็ชอบเจอใกล้ๆกันครับป่าเนี่ย โอเคครับแหมหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ผมเจออยู่ตรงนี้แหมหนึ่งหูนะครับ เฮ้ยหนาวครับ
กินแล้วครับ เรียบร้อย รู้ตัวครับ ได้เรื่อยๆนะครับ โอ เค เอาหนึ่งตัวครับ ตัวงามๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ เจอตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เจอกะถือว่าวันนี้ถือว่า เจอเยอะครับ กินไปแล้วครับ โอเค แถมหนึ่งตัวครับ ตัวงามๆเลย วันนี้ สุดยอดเลยครับแต่ละตัว โอเค อย่างแจ่ม เจอตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ จัดไป แต่ละโหคนนี้ แจ่มๆทั้งนั้นโอ้ย กินแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค ลึกตัวครับ ยังดีตัวนี้ มันใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าบ่น้อยนะครับตัวนี้ ไซส์ปกติของปลาลาดครับ มีอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ
กินแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้ใหญ่เลย โอเค สุดยอดครับวันนี้ แต่ละตัว อย่างแจมครับโอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของวันแล้วนะครับ โอ้อย่างแจมครับนี่ โอ้ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ เปิดฤดูกาลดำจอมปลาลาดนะครับ บอกเลยว่า กิโลหนึ่งได้แน่นอนครับนี่ โหสุดยอดเลยครับ ดูป่าแต่ละตัวของเขานะครับ นี่ตัวสุดท้ายของเขาตะกี้ หนึ่ง ความยาวนี่คือเกิน30 เซนแน่นอนครับเนี่ย แต่ละตัวนี้ใส่งามๆมากนะครับอันนี้ตัวน้อยอยู่ 2 3 4 5โอ้ได้หลายตัวครับ 6ใส่จะใกล้ๆกันหมดเลยครับ 7ตัวนี้ยาวหน่อย 8โอ้ ตัวนี้สีใหญ่หน่อยครับ 9โอ้ตัวนี้ใหญ่เหลือเปิดครับ10ตัวนะครับ ได้ป่ามาทั้งหมด10ตัว โอ้โหเป็น10ตัวนี้ เปิดฤดูกาลที่โอเคมากเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่เหลือเปิดเลยตัวนี้โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกับใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดเริ่มดำจอมแล้วนี่มันก็จะกลายเป็นดำจอมยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ ครับผมครับสวัสดีครับ